ผิด
วันนี้พบกับนางเอกนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดาวสเตลล่านะคะ
เป็นนางเอกเลยเรื่องนี้
เออก็ไม่ได้เออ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 ค่ะ
เออ มันคือยังไงครับ <chuckles> อ่ะรับบทไปเลยในเรื่องนี้
<laughs> รับบทเป็นครูดาวค่ะ character ก็จะเป็นคุณครูใจเย็นค่ะแต่ว่าเด็กๆเวลาเด็กๆมีภัยแล้วก็จะคอยปกป้องและช่วยเหลือเด็กๆทุกคนนะคะ
อืม อืม แล้วตัวจริงนี่ใจร้อนหรือใจเย็น
ใจเย็นค่ะ
<chuckles> เห็นใจร้อนนะเราเนี่ย
ใจเย็นใจร้อนที่ไหนใจเย็น
ใจเย็นเลยกัน เออใจร้อนที่นี่แหละ <chuckles>
เออไม่นะไม่นะ
อ่ะกับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
ก็ รับบทเป็นคุณครูเรื่องแรกค่ะ
อืม
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องแถวตรงแสบอีหลีเด็กๆทุกคนก็น่ารักตั้งใจกันทุกคนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เจอเหตุการณ์หลายๆอย่าง
อืม
ถ้าอยากรู้ว่าแบบ จะสนุกแค่ไหนก็ต้องรอติดตาม ต้องมาดูหนังนะ
แล้ว แล้วเป็นครูยากไหม
เป็นครูยากไหม
อืม
ก็ไม่ยากนะ ถ้า
อืม
เราเข้าใจบทบาทที่เราได้รับอะค่ะ ใช
อืม่
เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นคุณครูจริงๆเลยอะ
อืม
ใช่ รับบทก็เหมือนได้เป็นคุณครูจริงๆเลย
แล้วประกบพี่ตูมตามครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
หนูไม่ได้เป็นครูพี่ตูมตาม
เอาประกบใครพี่แซคเหรอ เอาไม่เล่นกับพี่ตูมตาม
พี่นโม
เออ <chuckles>
แต่พี่นโมไม่ได้มาค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะวันนี้พี่นโมติดภารกิจ
อ๋อแสดงเป็นแฟนกับแซคเรื่องนี้
โอ้ยไม่ได้เป็นแฟน
อ้าวเป็นอะไร
<laughs> แสดงร่วมกันนะ
เออก็นั่นแหละในเรื่องนี้เป็นแฟนกันเออ
ค่ะค่ะ ค่ะประมาณนั้นแต่มันก็ไม่มีอันนี้นะเพราะว่าเราเป็นครูอ่ะเราเป็นคุณครูอ่ะ
ในเรื่องนี้เป็น อืมอืม อ๋อใช่ไหมเพราะพี่แซคเขาเป็นครูด้วย
ใช่เป็นคุณครูอาสาดาวก็เป็นคุณครูอาสาค่ะที่แบบเดินทาง
อืม อืม
มาช่วยครูมารีก็คือพี่นโม
ครับ
ค่ะเขาสอนอยู่ที่โรงเรียนนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็มากับพี่แซกมาเป็นคุณครูอาสา
ครับ อืม
มาช่วยพัฒนาโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อ่ะฝากกับท่านผู้ชมให้มาติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้วันที่เท่าไหร่
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะภาพยนตร์เรื่องแถวดงแสบอิหลีนะคะก็จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 3
ฮัลโหล check one two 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 ฮัลโหลฮัลโหล นะครับ
พฤศจิกายนนี้
อืม
ฝากมาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ
เด็กนักแสดงนะครับน้องๆนะครับเด็กๆนะครับมารวมตัวไว้ข้างหน้า
โอเค
ค่
เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เลยนะครับ
โอ้นี่เราก็อยู่กับน้องแคนดี้ลากแก่น <laughs>
ไม่ใช่ไอ้แคนดี้สุภาพัฒน์ค่ะ
อ๋อนึกว่าแคนดี้ลากแก่นไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
<chuckles> อันนี้ รับบทอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้อืม
ก็รับบทเป็นหญิงหญิงนะคะเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นคนที่แบบนิสัยเอาแต่ใจมากๆเลยค่ะ
อืม อือหือ
แล้วก็เป็นคู่กัดกับน้องอินเตอร์ด้วย
อ๋อเป็นคู่กัดด้วยเหรอแล้ว
ถ้าเป็นคู่กัด
ได้กี่แผล
ได้กิน เออไม่ไม่
<laughs> ไม่ใช่อย่างงั้นก็คือเป็นในเรื่องของบทบาทเพราะว่าไม่ค่อยถูกลงร่องลงรอยกันถูกไหม
อ่าใช่ค่ะเราแบบ อืม ไม่ค่อยถูกแต่สุดท้ายนะเราก็แบบกลับมารักกันเป็นพี่น้องที่ดีกันค่ะ
เออ ครับอยากให้พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้มีความสนุกมากน้อยแค่ไหนเออ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ค่ะเรียกได้ว่าแบบมีหลายรสมากๆเลยแบบมีทั้งผจญภัยเข้าป่าเสี่ยงอันตรายหลายๆอย่างแต่สุดท้ายก็แบบรอดตายมาได้32ส่วนก็คือแบบดีใจมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆอยากให้ทุกคนฝากติดตามรับชมกันเยอะๆค่ะ
อืม อืม ครับก็คือจะรับชมได้ตั้งแต่วันไหนอ่ะ
รับชมได้ตั้งแต่วันที่3พฤศจิกายนนี้เลยค่ะ
ที่
ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณน้องแคนดี้มากนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะคนแรกชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะในเรื่องรับบทเป็นออกค่ะ
อืม
ก็เป็นเพื่อนกับเพื่อนกับหญิงหญิงค่ะแคนดี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นในเรื่องเป็นคู่อริกับกอย่าค่ะน้องอินเตอร์ค่ะ แล้วก็
อืม
ในเรื่องนะคะแบบสนุกมากครบรสเลยค่ะ ไม่ว่าจะดราม่าแบบตลกอะไรเงี้ยมาหมดเลยค่ะ แต่ว่าอยากรู้จริงๆต้องไปดูในเรื่องค่ะ
วันไหนครับวันไหน
วันที่3พฤศจิกายนนี้ค่ะ ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
โอเค อ่ะคนต่อไปเอาถือให้น้องเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อปายนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นจีวรค่ะ ในเรื่องก็จะเหมือนเป็นเด็กม้งแล้วก็มาช่วยหมู่บ้านเขาอะค่ะ แล้วก็อยากรู้ยังไงก็ไปติดตามในโรงภาพยนตร์นะคะ
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
thank you